ก็สวัสดีครับ พบกับกิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศวันย้อนหลังวันที่ 15/07/2568 ครั้งที่ 76 ผมเมศักดิ์ ประวันเทา เฟซบุ๊กเมศักดิ์ ประวันเทา 372 รายงานตัว ก็วันนี้เป็นวันที่ 15 นะสวดย้อนหลัง 07/2568 ครั้งที่ 76 ข้าพเจ้าสมศักดิ์ ประวันเทา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ 1 Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 2 Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่ 3 Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ 4 Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 7 Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisudhīsāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusilasitthi, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhi pi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditare samasambhavena loke kadāci ca cirena ca pātubhūtaṃ gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ lokamhi kehici kadañcu palaṃ pānīyaṃ kesañci suṭṭhu viditaṃ guṇakāyatāya nāmehi yeva janatāya suvisuddhampi samupassataṃ manasi supasādaṭhānaṃ puññādhikāna มะสมุตตมะปุณภูมังทุกขาปมุจนะมุขาสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปุชเนยังนิพพานัสสะชิกิริยายุปนิสยทัง สัมมากิเลสมนโสธนสิทธิยาจาสาตุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวานิยัง ปาเนหิจาปิสรนังคมะนิยเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตติงทิวังคณะเนสุนัมสมานาปูเชมาจาปิสตังสุปสานาจิตาตัฏฐานุปาริจริยาสัทธารตาจาปุญเยนะตัทธสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจตถาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินายามหิปมานุภูโตโลกุตระปิสมโยนิเนโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยาจยายาอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่8โยจากุมาโมหมลาปกโตสามังวปุโตสุกโตวิมุตโต มาราสามาสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวินยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทันจาวินายกันจะตันเตชะเตยสิติโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนโตธัมโมทโชโยวิยาตัสสะสัตุทัสเสสิโลกันสาวิสุทธิมาคานิยานิโกธัมมัทรสาธาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตตาหังตันเตชะเตชะสิติโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโยโค โลกันสาปาปูปะเกสเชตาสันตุสังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังพิจิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาชิลทิทิงดันเตชะชาเตชะสิติโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทที่9นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตเสวเตนิทา นะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธาธิลทิติโนนะโมโอมาตยรัตถสารตนะตยสาทุกังนะโมโอมกาติตสาตัสสะวัตุตยสปิ นะโมการปภาเวนะวิคาชันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการสะเตเจนะวิธิมิโหมิเตชวา บทที่10เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขันจะอัตโกจจุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังอิตาตหุสิอยังโกภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขันจะ ยานุนามยัมปิยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกตาปัสยามติ อัตโคตาเทวตาภ เสยธาปินามพลวาปุริโสสมิชิตังวาพหังปชาเรยปชาริตังวาพหังสมิเชยเอวเมวะสุทาวเสสุเทวิสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเตตวาเอกมันตังอัตตังสุเอกมันตังดิตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอากตัมหะอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัตโกอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตันตระภิกขโวสมาตหังสุจิตังอัตโนอุชุกมก สุสารติวาเนตานิกหิตวาอินทริยานิราคันติปันติตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวากิลังเชตวาปริคังอินทกิลังโอหัญจะมเนชาเจจรันติสุทธาวิมาลา จักขุมัตตาสุทันตาสุสุนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติ อภายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุริสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสุจโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจา เยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาติสัมปิภควันตานัง เอตังปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอหิสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัตตานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาติสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเกติสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตาสตุกังมนสิกโรตาปฏิสามิติเอวังพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภูมาตตชิตาเยชิตาคิริคัมภารังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสาปิสัมปุโนอุตาตมนัสสสุทธาวิปัสสนะมนาวิลา ปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏวิตโตอัมมันตยตาสาวเกสนิรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิจานาถาภิกโวเจ เตจะอาตมมะกรุสุตมพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสนาทัสนังอเปเกสตมัตตกุงสหสังอัตสเตลิงสตังเอเกสหสนังอมนุสนามัตตสุงอเปเกนันตมัตตกุติสาสปพุทธอุตัญจสพังอภิญญาปปะคิตวันจกุมังตตุอัมมันตยตาสาวเกสสนิรเต เทวกายาอภิกันตาเตวิจานาถาภิกโวเยโวหังคีเตสามิคีระหิอนุปโสสตสหสาวยกาภูมังกปิลวัตวา อิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังจาสหสาหิมวตายาคานันตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมธรรมนาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังสาตาคิรติสหสายคานันตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมธรรมนาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังอิจิเตสุรสาสหสายคานันตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัสสิโน โมธรรมนาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจจตายคานันตวานิโน อิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโรรัชกหิโกเวปุลสานิเวสดังปิญโยนังสตาสหสัญญาคานังปเยรุปัสสติกุมพิโรรัชกหิโก โสปะคาสมิติวนังปุริมัญจาทิสังราชาทัตระโทปัสสติคันธปนังอธิปติมหาราชาสัสสิโส พุทธาปิตัสสะภหโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณระโหตปัสสติ กุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัจจิโส Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha, satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, Pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Te mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. บทที่ 11 Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ.
สานิกตวาสัพพธรรมปรชิตาสัพพทโสติง คัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่12ยังกินจีวิตังหิตวาหุรังวาสักเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอริทากเตนะอิทัมปิพุเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ พยังวิราคังอมตังปณิตังยถาสกาสกายมุนิสมหิโตนะเตนะธัมเมนะสมันติกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทนะ ปริวานัญเยโสจิงสมาธิมานันตริกัญญะมหุสมาธินาเตนะสโมนาวิเชติอิทัมปิธัมเม รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตถสทังปัสสทา จัตตาริเอตานิยุคานิโหติเดทักขิเนยสุขาตัสสะสาวกาอิเตสุตินานิมหาปลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตามนัสสังทัมเพนะนิกามิโนโคตมัสสะนัมหิเตปฏิปทาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทันหิพุติงพุชฌามานะอิทัมปิสังเค รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ทีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวสมิงเตขีนปิจาอวิรุณหิจันตานิปันติทีราชทายัมปฏิโป อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่13อัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิจระปชาอัตตาตันตสะปุสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนกันทโพ นะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารุปัสสจันตุโน บทที่14ภาสิตามิตังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเตหะตุมเหมาอนุสเวนะมา ปรัมปะ มะปรายมาอิติกิรายะมาปิตกสัมปทาเนนะมาตะกหิตุมานายานาคาเห นะมาอาการิปริ วิตเกนะมา ทิฏฐินิชานคติยามาพัมรูปตายามาสมโนโนครุยถาตุมเหมา ยะถาตุมเหอัตนาวาชานยถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสวัจจาอิเมธัมมาวิญญูกรหิตาอิเมธัมมาสมันตาสมาธินา อหิตายะ ทุกขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหปจเหยถา ยะถาตุมเหอัตนาวาชานยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนาวจาอิเมธัมมาวิญญูปสัตตาอิเมธัมมาสมันตา สมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิหารยถาติ บทที่15อุปนิยติชีวิตมปมายุงชารูปนิตสานะสันติตานาเอตังพยัง มรเนเปขะมโนกยิราปุญญานิกยิราทัสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมปมายัง ชารูปนิตสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขะมโนโลกามิสังปัจเหสันติเปโข โยทะกายนะสังยโมวาจยะอุทเจตสาตังทัสสะเปตสะสุขายะโหติยังชีวมโนปกโรติปุญญัง ธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุคติงคันชติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติ ยะถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิพพินทติสุเข เอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา บทที่16 อัปปนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญะเมธาวีตังคันหยะอปปนกังปะหุเวสรนังยันติปปตานิวานิจาอารามรุกตจยานิมนุสสปยตชิตา เนตังโคสรนังเขมังเนตังสรมุตตมังเนตังสรณะมาคัมมาสัพพทุกขปมุจติโยจะพุทธัญจธัมมัญจะสังฆัญจะสรนังกโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญาปัสสติอทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมัง อริยจะอัตถังคิกังทุกุปสมคามินังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรมุตตมังเอตังสรณะมาคัมมาสัพพทุกขปมุจจติ บทที่17อติตังนานวะกมยนปฏิกังเกอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปหินันตังอปันตัญจาอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามโนภรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเจวากินจะมาตพังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังครันเตนามหาเสเนนามัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมตันทิตังตังเวพันเทกรันโตติสันโตอาจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่18ชราธัมโมมหิชรัง อนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดา โอบทที่18ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโว นินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายโทกัมมยุนีกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอัมปินหังปัญจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่19ทุกขปันตาจานินทุกขาพยาปตา จานิพยาโสกปตาจานิโสกาหุตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสิลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุขยันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาภลปตาปจิกานันจยังพลังอรหันตานันจติเจนรักขังปันตามิสัพพโส บทที่20หันธรรมยังปันติธานาคาทายโยปนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคริโพธิคริตหิงดาหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุจิตาสุทิงกโรนเตตาวิหารมันดเลเทราจมัจจานวกาจภิกขโวสารามิกาธนปริอุปสกา คามาจเทสานิคามาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุจาเยปิยาอันตสัมภวาสังเชทชาตาอัตวุปปติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพเปตุกันสาการนตุสังขยังตาตุจีรังสตังธัมโม ธรรมทราจปุคลาสังโฆโหตุสมโกวะอัตตยจติหิตยจะอัมหิรกตุสัตตโม สัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปปุเนยมะอริยปเวทิเต บทที่21หันธรรมยังบันติธานาคาทายโยปนามาเส ปุญญาสิทานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจาภกิโนหุตุสตานันตาปมาณกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิตานเมจาปยติตาวาอัญเยมยตริวิโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาชตโยนิกาปัญเจกะเจตโวการาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิตานาเม อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวทัสสังเตสังนิเวตยุง มายาทินานาปุญญาณังอนุทนาเหตุนาสัพเพสตตาสตาโหนโตอวิราสุขชีวิโน เคมัมปทัญจะปะปนตุเตสสาชิตตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและไม่เวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกำเนิดในสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใด ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้และขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเทอญและจะสมทางอันเกษมเทินข้อความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขความสวัสดีจงมาเกิดมีแก่ข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์กายทุกข์ใจทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้ามีตายายแม่พ่อ เป็นผู้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทุกเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้ามีตายายแม่พ่อและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สามสิ่งสร้างขึ้นในที่ผ่านมาที่จะสร้างในอนาคตขอจงเป็นว่าอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ 7 โมงเท่าไหร่ 36แล้วต้องไปเข้างานก่อน